The mandapa. You will soon see the six colorful flag of Buddhism, Champanarangsi flag.
ขบวนจากโรงเรียนช่างฝีมือทหารค่ะ ในขบวนก็จะประกอบด้วยนำริ้วขบวนหนึ่งธงสามชายสองกลองชนะสิบเทวดาคู่แห่สิบปีชวาสองเปิงหนึ่งแตรฝรั่งสี่แตรงอนสองสังสองฉัตรเครื่องสูงทองแผ่ลวดเจ็ดชั้นสี่ห้าชั้นสิบ
Umbrella. Following is the Buddha image in the mudra of giving sermon.
ขบวนที่สองเป็นขบวนรถพระพุทธรูปปางแสดงโอวาทปาติโมกข์ค่ะ
After the Lord Buddha image in sermon gesture are the three relics.
และขบวนที่สามก็คือขบวนรถอัญเชิญพระบรมสา
เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่